แล้วก็ ยาสีฟันนะครับ แชมพูแก้ผมร่วงพี่น้องสามารถยางมาได้หาน้องอาร์ตอัธชัยแล้วก็คณิงศิริการหมอลำใจเป็นร้อยนะฮะเขายกโต๊ะออกมาหนาเวทีบอก
ได้ค่ะ กำลังพนักงานไปยกอยู่ครับ
พนักงานคอนว่าจะเศร้าเห็นเวทีสะกอนไปยกโต๊ะมาขายของหาเงินสะกอนเอา
ก็จะบ่ได้จ่ายค่าโตได้ดิ
จำกัดนะฮะครีมอาบน้ำวันนี้ขายแค่ยี่สิบขวดเท่านั้นยาสีฟันยี่สิบกล่องเท่านั้นนะฮะแล้วก็แชมพูขายแค่ยี่สิบขวดหมดแล้วหมดเลยนะครับมีครีมอาบน้ำมาใหม่เป็นสูตรออร์แกนิกนะครับสูตรสมุนไพรนะเป็นครีมอาบน้ำที่ถนอมผิวนะครับสารสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ได้ผสมน้ำหอมที่เป็นสารเคมีนะที่สำคัญยาสีฟันผู้ใดมีปัญหาปากเหม็นนะหน้าตาสวยหน้าทั้งดังคมผิวขาวผมโดกโปกไรแต่ว่าปากเหม็นฟันเหลืองนี่มันเสียบุคลิกเด้อแม่จ๋านะครับมันเป็นปัญหาโลกแตกใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากนะครับมาใช้ยาสีฟันบอสแคร์ นั่นถามอีกแล้ว เอาวงหมอลำใจกันลอยได้แม่จ๋า ฮะ คู่กันยังไงผมไม่ได้คู่กับแอนอรดีแม่ คู่กันแต่ย่ำไหนวางสัน ฮะ เห็นหน้าบอยแล้วถามหาแต่น้องเพชรน้องพลอยไว้นี่แม่ นั่นเอาถามอีกแล้ว บ่ให้ถามจ้าบ่ให้ถามเออบ่ให้ถามตอนนี้มาขายของว่าเรื่องยาสีฟันถามแม่ยาสีฟันดีบ่ถามให้ผมแน่ โอ้ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณหลายๆนี่ถ้าเฮ็ดอันไหนเฮ็ดอันนั้นเดี๋ยวสิเล่าให้ฟังต่อ เป็นหยังน้องเพชรน้องพลอยยังบ่ได้มาเดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังพร้อมกันแอนอรดีเป็นหยังบ่ได้มาสิอธิบายให้ฟังพร้อมกันตอนนี้ถามก่อนว่ามีหยังแน่บ้างสิถามแม่แม่ ถามแม่ลาแน่แม่จ๋า ถามแม่แน่ อัน เชี่ยวอ่าขี้หมาบน้ำออร์แกนิกมันดีแนวไหนถามให้ผมแน่พี่สาวคนสวยเอ่อคุณแอนอรดีเพิ่นมีวงของเพิ่นเองแม่จ๋าตอนนี้วงเพิ่นเล่นอยู่กรุงเทพมหานครหมอลำใจเกินร้อยมาวัดน้ำมงตั้งแต่ปีแรกที่ตั้งวงนะฮะเป็นในรูปแบบลำเรื่องนครน้ำนองขอนแก่นโดยมีบอยศิริชัยวงหมอลำใจเกินร้อยผมบ่เคยมีคุณแอนอรดีเด้นอกจากเพิ่นสิจ้างติดต่อมากรณีพิเศษมาสมทบแต่ว่า บอยกับแอนนี่เป็นผัวกับเมียกันแต่ว่าบ่ได้อยู่วงน้ำกันแม่แม่จ๋าที่แม่เข้าใจนะแม่นบ่จ้าบัดนี้ก็เลยมื้อนี้วัดน้ำมงเพิ่นจ้างหมอลำใจเกินร้อย วันที่นี่ก็เลยบ่ได้มีแอนอรดีเพราะว่าอยู่คนละวง จ้าบัดนี้น้องเพชรน้องพลอยตอนนี้อายุสองขวบคันยุเขตขอนแก่นหรืออยู่ไกลบ้านย่ายจังสิพาไปนะคัน มาเดินสายจังสิกับมาบ่ได้เพราะเด็กลูกยังน้อยอยู่แล้วก็เป็นอยู่ในฐานะลูกบุญธรรมคันสมมติว่าเอามั่งสิผิดกฎหมายได้แม่ นะฮะเอามั่งสิลูกบ่ได้รับบ่ได้นอนจังสิมาเดินทางไกลจังสิขอบกฎหมายเพิ่นก็มีระบุไว้กฎหมายไทยบ้านเฮานะครับนี่เด้ออธิบายให้พ่อแม่พี่น้องนะเวทีเฮาได้ได้เข้าใจกันตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิลงไปทั้งลุมให้ทายคักๆเลย เอาอัธชัยขายของเจ้า อีกสิบนาทีนะฮะเดี๋ยวทั้งกรรมการเพิ่นสิขึ้นมาเปิดงานแล้วนะครับผม
แม่มาอยู่แต่บ่เห็นตัวจริงแม่ไม่
ขอ หากเจ้าเป็นคนสุดท้าย